สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขณะนี้ผมพาทุกท่านมาดูอุโมงค์ลอดแยกท่าพระครับ จากสะพานบางกอกใหญ่ข้ามคลองบางกอกใหญ่ไป ยังถนนจรัญสนิทวงศ์ ดูครับแยกอุโมงค์ลอด แยกท่าพระครับตรงนี้ เดี๋ยวโผล่แล้วครับโผล่ก็เข้าสู่ถนนจรัญสนิทวงศ์ โอ้มองตรงนี้สวยนะครับสวย ก็ขึ้นจากอุโมงค์แล้วครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาชมคลิปช่องเสือน้อยมังกรน้อย อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ สวัสดีครับ